กระแสวัวบราห์มันตอนนี้แรงมาก ปิยะพงษ์ฟาร์มวันนี้ขายไป2ตัว ราคาไม่แรงสำหรับแม่ท้องและลูกตัวเมีย เดี๋ยวผมพาไปชมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่องทางของ ปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันทั้งในช่อง YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอสมาชิกทั้งช่องทางแฟนเพจและในช่อง YouTube นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่วันนี้ผมขายวัวในฟาร์มได้ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจดูว่าในฟาร์มผมตอนนี้ได้ขายงัวไปในราคาเท่านี้เผื่อมีสมาชิกท่านใดหรือแฟนเพจท่านใดสนใจที่อยากจะได้วัวอเมริกันบราห์มันจากผมหรือพรรคพวกในกลุ่มสมาชิกของกลุ่มปากน้ำโพนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทั้งทางในช่องทาง YouTube ของผม และแฟนเพจ Facebook ของผมนะฮะผมก็จะนำมาเสนอเกี่ยวกับการซื้อขายงัวทั้งในฟาร์มของผม และก็ในฟาร์มของพรรคพวกสมาชิกนะครับ ก็ติดตาม Subscribe ช่องของผมไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนองัวในฟาร์มของผมเองก็คือ PF 40 นะฮะซึ่งเป็นแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีของฟาร์มผม ปัจจุบันได้ขายไปแล้วครับ ซึ่งงัวตัวนี้ผมได้เคยทำคอนเทนต์ไว้แล้วว่า PF 40 แม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีของปิยะพงษ์ฟาร์มนะฮะท่านใดที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ชมก็ไปติดตามค้นหาได้เลยในช่องทางYouTube หรือแฟนเพจ Facebook ซึ่งผมได้ลงไปมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ผมก็ลองไปติดตามดูได้นะครับผมว่าผมลงรายละเอียดกับแม่พันธุ์ตัวนี้ไปอย่างไรณปัจจุบันตอนนี้วันนี้ผมได้ขายแม่พันธุ์ตัวนี้ไปแล้วเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดลำปางนะครับผมก็ตกลงซื้อขายกันมีวัวทั้งหมด 2 ตัวก็คือ PF40 PF40 เนี่ยท้องไปแล้วนะฮะกับ JDH Jojo Manso 862/1 นะครับ อายุครรภ์ประมาณเดือนกว่าๆส่วนลูกของเขาก็คือ JDH Mr. Manso 19/5 จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมครับ วันนี้นะฮะว่าทั้งแม่และลูกมีความสวยยังไง ผมขายไปในราคาเท่าไหร่นะฮะก็มารับชมในส่วนของลูกก่อนเลยนะครับ ลูกตัวนี้ Number คือ PF 140 นะครับ PF 140 เนี่ยเป็นลูกของ JDH Mr. Manso 19/5 นะครับ เป็นน้ำเชื้อ Sexing Semen นะครับผมที่ผมมาผสมกับแม่ PF 40 นะครับผม ตัวนี้สำหรับงัวตัวนี้ผมขาย ไปในราคา 130,000 บาทนะครับ เป็นวัวเทาธรรมดาขายตอนหย่านนมตอนนี้เบอร์ยังไม่ได้ตีนะครับผมก็จะทำการตีเบอร์หลังจากวันนี้เร็วๆนี้นะฮะก็จะไปตีเบอร์แล้วก็ส่งจด ทะเบียนพันประวัติต่อไป พี่ลูกค้าที่เขาอยู่ลำปางก็สนใจงัวตัวนี้ก็เลยติดต่อขอซื้อผมไปในราคา 130,000 บาทนะฮะ งัวตัวนี้ ก็เป็นงัวเทาธรรมดาอย่างที่บอกครับไม่ติดโบ๊ทนะครับก็เป็นงัวที่มีเหลี่ยมตัวที่ สมส่วนนะฮะ มีกระทู้ขาที่แข็งแรงเดินดีในแปลงหญ้ากระทู้ขาที่สั้นกระชับไม่หย่อนยานนะครับผม มีสีที่เป็นสีเทาธรรมดาแต่มีหัวแดงๆนิดหน่อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นงัวเทาเป็นงัวพื้นฐานที่เราใช้ในการทำแม่พันธุ์หรือแม่บล็อกได้ดีต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาลองเดิน ให้ชมนะครับผมนี่นะฮะ ก็หย่านมแล้วครับแต่ว่าแม่นมยังคัดอยู่เลยก็เดี๋ยวชมลูกกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมแม่เขานะฮะ เดินแล้วเดินแล้ว 130,000 บาทสำหรับราคา งัวเทาที่ผมขายณวันนี้นะครับผม PF 140แม่ของเขาคือ PF 40 นะครับท่านใดที่ยังไม่รู้จัก PF 40 ดีก็ลองไปเปิดคลิป ที่ผมเพิ่งลงได้ไม่นานนี้นะฮะ PF 40 แม่พันธุ์ที่ให้ลูกดี ของปิยะพงษ์ฟาร์มอีกหนึ่งตัวก็ลองไปค้นหาคลิปดูนะฮะทั้งในช่อง YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับผมนี่นะฮะ ตัวนี้ลูกของ JDH Mr. Manso 19/5 ปิยะพงษ์ฟาร์มขายไปแล้วในราคา 130,000 บาทนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นกลุ่ม แม่พันธุ์ นะฮะที่ผม เลี้ยงไว้ไม่ได้ปล่อยแปลงนะครับส่วน PF40 ตอนนี้ปล่อยแปลงไปเดี๋ยวผมจะพาไปชม PF40 ที่อยู่ในแปลงกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลูกพันธุ์ของผมที่ว่าไม่ได้ปล่อยแปลงนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่คลอดใหม่นะครับผมแล้วก็อนุบาลไว้ยังไม่ได้ปล่อยแปลงทันทีกับแม่ตัวนู้นก็เป็นแม่พันธุ์ที่อายุเยอะแล้วก็ ใกล้คลอดก็เลยไม่ได้ปล่อยไปนะครับ นี่นะฮะอันนี้ให้ดูคร่าวๆครับงัวที่ผลผลิตในฟาร์มผมตัวนี้ PF142 นะครับลูกของ CT Rhino 1/12 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับผม ตัวนี้ PF 144นะครับ ลูกของSG ตอง1นะครับผมแจ็ค SG ตอง1นะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อ sexing semen เช่นเดียวกันนะครับ ก็อนาคตตัวนี้ก็ น่าจะทำประกวดอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นงัวที่อยู่ ในคอกไม่ได้ปล่อยแปลงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู PF 40 อีกทีที่อยู่ในแปลงนะครับวันนี้ก็ให้ดูเล่นๆกันไปก่อนคร่าวๆไปก่อนว่าวันนี้ผมได้ขายงัวไปแล้ว ตัวนี้ในราคา 130,000 บาทนะครับ PF 140 ลูกของ JDH Mr. Manso 19/5 นะครับผม นี่นะฮะให้ดูรอบๆตัวเลยว่าเขาเป็นยังไงวันนี้ขายไปแล้วนะฮะ ครับผมหลังจากดูลูกกันไปแล้วก็มาดูแม่นะครับ ตัวนี้ก็คือ PF40 ที่ผมบอกว่าได้ขายไปนะฮะพร้อมกับลูกตัวเมื่อตะกี้นี้ที่หย่านมนะฮะลูกเป็นลูกของ JDH Mr. Manso 19/5 นะครับ ส่วนตัวนี้ PF40 เป็นลูกของ Winchester Magnum 999/3 นะครับผมสำหรับวัวตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีอีกตัวหนึ่งของปิยพงษ์ฟาร์มก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ถ้าท่านใดยังไม่รู้จักวัวตัวนี้ดีพอก็ลองไปเปิดคลิปย้อนหลังที่ผมได้เคยทำไว้แล้วนะครับ PF40 แม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีตัวหนึ่งของปิยพงษ์ฟาร์มนะครับ ก็เป็นวัวที่ <coughs> มีน้ำนมที่ดี มีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ตอนนี้เขาสภาพนี่คือเป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงให้อ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรมากมาย คือแม่พันธุ์ที่ดีก็ต้องผสมติดง่ายให้ลูกปีละตัวนะครับผม ตอนนี้เขาก็ได้ท้องมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ JDH Jojo Manso 862/1 นะครับ สำหรับวัวตัวนี้นะครับเป็นวัวที่ดีนะครับประวัติการผสมเทียมของผมเนี่ย ผสมค่อนข้างจะติดดีนะครับ ผสมเปอร์เซ็นต์การผสมติดในครั้งแรกนี่สูงมากอย่างมากก็ไม่เกิน2ครั้งนะครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือมีน้ำนมที่ดีนะครับ มีน้ำนมที่เยอะมาก สำหรับ PF 40 นี้ผมขาย ไปในราคา 150,000 บาท เป็นวัวที่ตั้งท้องไปนะครับพร้อมกับลูกเท่ากับว่าซื้อวัวในราคา 150,000 บาทได้วัว2ตัวในท้องด้วย1ตัว แล้วก็ตัวแม่เขาอีก1ตัวนะครับก็ไปลุ้นเอาครับว่าเป็นลูกเพศผู้หรือเพศเมียนะครับสำหรับ PF40 ที่ตั้งท้องไปนะครับผมเป็นวัว เคยเป็นอดีตวัวประกวดของผมมาก่อนนะครับตัวนี้ตัวเขาเองเป็นวัวที่มีเนื้อค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลูกเขาก็สวยๆออกมาหลายตัวแล้วที่เกิดมาในฟาร์มผมวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เขาจะต้องไปหาเจ้าของใหม่เพราะว่าตอนนี้ ผมก็เหมือนกับว่าแบ่งๆกันไปนะครับผมวัวในฟาร์ม มีขายก็แบ่งกันไปทำพันธุ์บ้างอะไรบ้างนะฮะสำหรับ PF40 วันนี้ก็ถูกแบ่งไปแล้วในราคา 150,000 บาทก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยครับได้งัวพันธุกรรมดีไปเลี้ยงนะครับผมได้งัวที่ให้ลูกดี ของปิยะพงษ์ฟาร์มไปเลี้ยงไปทำพันธุ์นะครับผม ก็ตอนนี้งัวในฟาร์มของผมก็ได้เปิดขายไปหลายตัวแล้วครับมีเหลืออยู่ไม่มากแล้วครับสำหรับงัวหย่านมนะครับต่อไปก็จะมีงัวอีกตัวหนึ่งที่ผมจะขายนะฮะเพราะรุ่นหย่านมต่อไปก็จะหมดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียวแล้วครับสีแดงตัวนี้ครับเป็นลูกของ HK 966 นะครับผม แม่ก็เป็นลูกของลูกดีแมนโซนะครับสำหรับวัวตัวนี้ก็เปิดขายอยู่นะครับเปิดจองอยู่ตอนนี้อายุ 4 เดือนย่างเข้า 5 เดือนนะครับผมก็อีกเดือนนึงก็จะหย่านมแล้วใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตัวนี้นะฮะ PF 141สำหรับวัวสีแดงตัวนี้นะครับผมราคาก็เดี๋ยวโทรคุยกันนะครับผมก็เป็นวัวในฟาร์มของ ปิยะพงษ์ฟาร์มนะฮะก็จะมีอยู่ คร่าวๆก็มีอยู่ประมาณอยู่แค่นี้นะครับผมก็มานำเสนอในส่วนของการซื้อขายวัวในฟาร์มของปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะฮะ สมาชิกท่านใดแฟนเพจท่านใดต้องการสอบถามเกี่ยวกับราคางัวถ้าเกิดในฟาร์มผมไม่มีสเปคอย่างที่พวกท่านต้องการผมก็จะมีฟาร์มในเครือข่ายของกลุ่มปากน้ำโพให้ได้เลือกดูเลือกชมกันนะครับผม ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่เพศเมียธรรมดาสีเทาในราคา 90,000 บาทหย่านมไปจนถึงเกรดพรีเมียม 250,000 300,000 อะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะ คือท่านใดที่ต้องการงัวอเมริกันบราห์มันก็สามารถติดต่อผมมาได้พรรคพวกในเครือข่ายของกลุ่มปากน้ำโพก็มีให้เลือกให้ชมกันเยอะแยะมากมายนะครับผมอยากได้สเปคแบบไหนท่านต้องการสเปคแบบไหนก็ติดต่อ inbox มาในช่อง แฟนเพจของปิยะพงษ์ฟาร์มหรือช่อง LINE Member ผมก็จะขึ้นเบอร์ LINE ขึ้นมานะครับผมติดต่อเข้ามาได้ครับในช่องของผมก็จะมีเรื่องราวสาระดีๆมานำเสนอให้ท่าน ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการผสมเทียมต่อไปผมก็จะทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันต่อไปพยายามหาสาระดีๆมาควบคู่กับการนำเสนอฟาร์มของกลุ่มพรรคพวกสมาชิก ในกลุ่มปากน้ำโพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับผมถ้าท่านคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็แชร์ไปให้คนที่ท่านรักคนที่มีความคิดอยากจะเลี้ยงวัวพันธุ์อเมริกันบราห์มันช่องของผมก็จะมีสาระดีๆมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นสาระเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวต่างๆวัวสวยๆวัวพันธุ์อเมริกันบราห์มันต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากฟาร์มผมหรือฟาร์มสมาชิกในกลุ่มปากน้ำโพผมก็จะมีมาเล่ามานำเสนอทุกๆท่านได้รับชมทุกๆท่านได้ติดตามกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยสำหรับช่องปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของผมครับขอบพระคุณมากครับ